ตอนที่หนึ่ง เอริก เมวินเจอร์ โรคที่คุณกำลังเป็นอยู่ตอนนี้คือ โรคอุดตันครับ ฝั่งซ้ายคือร่างกายของเอริก ฝั่งขวาคือร่างกายของคนปกติ ไม่เหมือนร่างกายคนทั่วไป ร่างกายของคุณทุกข์ทรมานจากโรคหายาก ที่มานาไม่สามารถไหลเวียนได้อย่างอิสระ มานาคือพลังที่จำเป็นสำหรับผู้ใช้เวทมนต์ โรงพยาบาลราชวงศ์ ถึงแม้พวกเราได้พยายามทำทุกอย่าง ที่พวกเราสามารถทำได้กับร่างกายของคุณแล้ว ผมเกรงว่าพวกเราคงไม่สามารถทำอะไรไปได้มากกว่านี้แล้วล่ะครับ โชคไม่ดีเลยนะ คุณไม่สามารถใช้เวทมนต์ เอริก นี่นายฟังฉันอยู่หรือเปล่าเนี่ย ขอโทษครับพี่ เมื่อกี้พี่พูดว่าอะไรนะครับ โรงเรียนอัสดอน ร่างกายของนายเป็นไงบ้าง หมอเขาบอกว่าไง พวกเขาหาทางรักษาได้หรือยัง ถ้านายต้องการใช้เงินมากกว่านี้ พี่สามารถ พี่พี่ใจเย็นก่อน ผมไม่ใช่เด็กๆแล้วนะครับ พี่ไม่ต้องเป็นห่วงมากขนาดนี้ก็ได้ ผมจะรักษาหายในเร็วๆนี้แหละ จะไม่ให้พี่เป็นห่วงได้ยังไง ในเมื่อพี่เป็นคนเดียวในครอบครัวที่นายเหลืออยู่อ๋อพี่ครับ เพื่อนผมเรียกแล้วนะ เดี๋ยวผมโทรหาพี่ทีหลังนะครับ เฮ้อ ฉันไม่กล้าบอกพี่ว่า ฉันคงไม่มีหน้าจะกลับบ้านแล้วล่ะ อะไรเนี่ย ทำไมเกรดเธอเป็นงี้ล่ะ โห ไอ้ศาสตราจารย์บาแรก นี่ ฉันไม่เคยไปคลาสนั้นสายเลยนะ แต่ฉันได้เกรด D dog D dog เนี่ยนะ แต่ว่าเอาจริงดิ ฉันว่าแล้วเชียวว่าเมลวินเจอร์ต้องไม่เหมือนคนอื่นแน่ ผลการสอบปลายภาคเรียน ชื่อ เอริก เมลวินเจอร์ วิชาหลัก เวทมนต์ธาตุ วิชาทฤษฎีธาตุ A บวก วิชาเรขาคณิต A บวก วิชาปรัชญาเวทโบราณ A บวก วิชาประวัติศาสตร์เวทมนต์ดำ A บวก นั่นนะสิ เขาได้คะแนนแบบนี้ทุกครั้งได้ยังไงกัน ดูเกรดของเธอสิ เธอก็ได้เกรดแบบนี้ทุกครั้งเหมือนเมลวินเจอร์เลย จริงไหม หกปาก แค่นี้ฉันก็หงุดหงิดจะแย่แล้ว เออ ได้โปรดเธอ ขอร้อง วิชาร่ายเวทมนต์ทางจิต F ลบ วิชาร่ายเวทป้องกัน F ลบ วิชาร่ายเวทโจมตี F ลบ คะแนนการเข้าห้องเรียน สี่สิบเอ็ด จาก สี่สิบสอง ครั้ง ผลการสอบ สอบตกเพราะไม่ผ่านวิชาบังคับ ฉันสอบตกเป็นครั้งที่สี่แล้วนะ ตามกฎของโรงเรียน หากสอบตกสี่ครั้งก็หมายความว่า ไล่ออก ถ้าฉันโดนไล่ออกแบบนี้ ฉันก็ไม่สามารถนำความรุ่งเรืองกลับมาสู่ตระกูลของฉันได้สิ ฉันพยายามอย่างดีที่สุดที่จะตั้งใจเรียนแล้ว เพื่อที่จะสามารถอยู่ที่นี่ต่อไปได้ ฉันพยายามสุดความสามารถและเรียนอย่างหนักที่สุดเท่าที่ฉันจะทำได้ ส่งผลให้ ฉันสามารถเรียนรู้และเข้าใจได้อย่างถ่องแท้เกือบทุกวิชาที่โรงเรียนต้องการสอน และแน่นอน ฉันได้ท็อปในวิชาด้านทฤษฎี ยิ่งไปกว่านั้น ฉันก็ไม่อยากจะพูดออกมาเองหรอกนะ แต่ฉันคิดว่า ฉันพิเศษเมื่อเทียบกับคนอื่น ไม่ใช่แค่เพราะฉันฉลาด แต่ความสามารถของฉันในการตรวจจับและเข้าใจมานา มันดีกว่าคนอื่นมากเลย ตั้งแต่ทฤษฎีจนถึงความสามารถด้านมานา สำหรับนักเวท ความสามารถพวกนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่พวกเขาอยากจะมีกัน แต่ว่า ดูดซับมานาที่ลอยอยู่ในอากาศ และรวบรวมมันทั้งหมดเข้ามาในหัวใจซะ นั่นแหละคือสิ่งที่พวกเราเรียกว่า วงเวท มันไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะมีพรสวรรค์ที่คนอื่นต้องการหรือเปล่า ทำไมรุ่นพี่คนนั้นยังทำแบบฝึกหัดในคลาสเรียนชั้นปีแรกไม่ผ่านอีกล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่า นักเวทจะไม่สามารถสร้างวงเวทได้ ทำไมนายไม่ล้มเลิกความตั้งใจที่จะเป็นนักเวท แล้วเปลี่ยนมาเป็นนักวิชาการแทนล่ะ เดี๋ยวฉันจะไปคุยกับ headmaster ให้เองเลย เพราะไอ้โรคอุดตันเฮงซวย เพราะมันฉันเลยใช้เวทมนต์ไม่ได้ ก็หมายความว่าสิ่งที่ฉันสามารถทำได้ก็มีเพียงการเป็นนักวิชาการด้านเวทมนต์เท่านั้น ฉันไม่สามารถนำความรุ่งเรืองของตระกูลกลับมาได้ เพียงเพราะเป็นนักวิชาการแบบนั้นหรอกนะ คุณปู่ครับ ฮีโร่แห่งสงครามเดมอนครั้งใหญ่ จอมเวทแห่งดวงดาว สร้างขึ้นโดยอัสดอนเมวินเจอร์โรงเรียนเวทมนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศนี่คือโรงเรียนอัสดอนถ้าฉันถูกไล่ออกก็คงจะหมายความว่าฉันได้ทำลายความภาคภูมิใจทั้งหมดของเมวินเจอร์ด้วยมือของฉันเองฮ่าฮ่าฮ่าไม่คิดว่าไอ้เจ้านั่นจะเป็นหลานของ headmaster คนแรกเลยฉันก็บอกไปแล้วไง ความอับอายแห่งตระกูลเมวินเจอร์เธอคิดว่าเวทมนต์ของราชวงศ์จะตกลงไปได้ต่ำขนาดไหนกันล่ะ นี่พวกเธอน่ะเป็นนักเรียนชั้นปีหนึ่งสาขาเวทมนต์กายภาพใช่ไหมจะจะจะใช่ แล้วเธอรู้จักผู้ช่วยศาสตราจารย์ที่ชื่อชอนหรือเปล่า นั่นนะเพื่อนสนิทฉันเลยไหนดูสิพวกเธอชื่ออะไรกันบ้างนะขอดูหน่อยนิสัยอย่างพวกเธอชอนไม่มีทางยอมปล่อยไปแน่ รีบไปกันดีกว่าไอ้บ้าเอ้ยเฮ้อ คุณปู่ครับไม่สิต่อให้พ่อยังอยู่กับพวกเราไม่เอาหน้าตั้งสมาธิหน่อยแกจะมาอ่อนแอแบบนี้ไม่ได้ไอ้ร่างกายต้องสาบบ้านี่ฉันต้องทำได้แน่ ไม่นะไม่ใช่หรอเนี่ยเอ๊ะรายงานครั้งแรกของโรงเรียนบ้าเอ้ยไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับโรคอุดตันเลยหือ โอ้ย เฮ้ยใครฟ้าใครฟ้างั้นหรอนี่แกเอาชื่อฉันไปใช้ในทางเสียหายๆอีกแล้วใช่ไหมลูกชายคนที่สามของตระกูลเนเรสเตอร์ชอนเนเรสเตอร์อุ้ยดูสิใครเอ่ยนี่มันเพื่อนรักเพื่อนที่แสนดีของฉันชอนเนเรสเตอร์หรือเปล่านะหุบปากไปเลยฉันบอกนายแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปแกล้งน้องๆโดยอ้างชื่อฉันน่ะก็ได้ก็ได้เข้าใจแล้วยังไงก็เถอะมาได้เวลาพอดีเลยซื้ออะไรให้ดื่มหน่อยสิแล้วก็ใช้เวททำจมูกให้มันสวยๆหน่อยได้ไหม ไอ้บ้าฉันยอมตายซะยังจะดีกว่า นี่ฉันตบหัวมันแรงเกินไปหรือเปล่าฟ้า เข้ามาใกล้ๆฉันแป๊บสิบอกแล้วไงว่าอย่ามาทำอะไรแบบนี้โอ้ยหงุดหงิดชะมัด ชอน เนเรสเตอร์ หลังจากที่ตระกูลของพวกเราล่มสลาย หอคอยเวทก็ถูกปกครองโดยหกตระกูล เดอะเฮกซาแกรม เขาเป็นสมาชิกของหนึ่งในตระกูลของเดอะเฮกซาแกรม ลูกชายของตระกูลเนเรสเตอร์ และหลังจากที่เขาเรียนจบจากโรงเรียนนี้ไปได้อย่างรวดเร็ว เขาก็กลายเป็นศาสตราจารย์ และเป็นสมาชิกระดับสูงไปแล้ว ถึงแม้เขาจะเลือกเดินทางที่ตรงกันข้ามกับเส้นทางของฉันอย่างสิ้นเชิง แต่เขาก็เป็นเพื่อนคนเดียวที่อยู่ข้างฉัน แกเป็นอะไรของแกอีก ทำให้ฉันขนลุกไปหมดแล้ว อะไรหรอ แผนการออกค้นหา มังกรเพชรหรอ นายเอาไม้ฉันทำไมเนี่ย ถึงแม้พวกมันจะเป็นสายพันธุ์โบราณที่เพิ่งถูกค้นพบเมื่อเร็วๆนี้ แต่พวกเขาเพิ่งค้นพบรังของพวกมัน ฉันอยากให้นายเข้าร่วมค้นหาน่า อะไรนะ สายพันธุ์มังกรโบราณ ถึงแม้พวกมันน่าจะสูญพันธุ์ไปแล้ว แต่พวกเขาก็เจอรังของมังกร ซึ่งถูกพิจารณาว่าเป็นต้นกำเนิดของพลังเวทมนต์ทั้งหมด ถ้าเกิดนายบังเอิญไปเจอวัตถุโบราณอะไรบางอย่างเข้า นายไม่คิดหรอว่า โรงเรียนอาจจะยอมปิดหูปิดตาไม่ไล่นายออกก็ได้นะ ดูแผนที่ด้วยสิ ทั้งหมดขึ้นอยู่กับนายแล้ว มหัศจรรย์ มันไม่ใช่แค่เรื่องโดนไล่ออกเท่านั้น บางทีนะ รังของมังกรอาจจะมีอะไรที่สามารถรักษาโรคอุดตันของฉันก็ได้ แต่ว่าไม่มีประโยชน์หรอก ถ้าฉันเกิดเจออะไรเข้าจริงๆ คณบดีก็คงจะเก็บเรียบไปหมดแน่ เดี๋ยวนะ โอ้ อะไรอีก อยู่ดีๆตบโต๊ะทำไม อะไรกัน ทำไมฉันถึงไม่รู้นะ นี่มันคือโอกาสที่สวรรค์ประทานให้ฉันนี่นะ ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า เอ่อ ไอ้บ้านี่ เป็นอะไรของแกอีกแล้วฟ้า นี่ ชอน ตรงนี้นะ ไม่มีรังของมังกรอยู่หรอก